โอ้ย มีอะไรลูกเอ้ย
พระชื่อ
สาธุ
หนูมีอาการสั่นนะคะที่พ่อ
เอาสั่นใกล้ๆเข้ามา
อาการไม่ค่อยดีแต่เช้าแล้วค่ะ
ตอนที่ว่าหลวงพ่อให้เล่นสังฆทานหลวงพ่อหนูมีอาการ
ก้มลงดีๆ
เอาเออวิญญาณใครอ่ะเด็กแก้ให้ใคร
<laughs> มันเยอะหลวงพ่อ
ตอนนี้มาแก้ให้
แก้ให้ใคร
ไปจำไม่ได้แล้ว
เจ้ากรรมนายเวรกับไอ้คำ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
สาบานกับคำสาปแช่ง
เจ้ากรรมนายเวรและปู่ย่า
คำสาบานคำสาปแช่งเจ้าค่ะ
สาปแช่งเหรอ
คำสาบานกับสาปแช่งไว้อะไรเงี้ยครับ
สาบานกับสาปแช่ง
อ้าวคนที่สาปแช่งไว้มาเอาบุญเลยมาเลย บัดนี้ ถึงกาลเวลาแห่งการอโหสิกรรมแล้วจะได้บุญได้กุศลแล้ว อย่าได้ไปโกรธอย่าไปแค้นเลยอย่าได้ไปสร้างเวรสร้างกรรมกันเลย
คนที่มาด้วยนี่เขาจะเผื่อไหม
ผิดพลาดมา ก็ถือว่าผ่านไปแล้ว
ที่เขาไปอยู่ที่นู่นกี่วันเขาต้องเผื่อนะเพราะเขาไม่ได้อะไรเลย
เป็นลูกพระพุทธเจ้า ให้เป็นผู้ที่
ไปเขมรไม่ได้อะไรเลย
มีจิตใจผ่องใสเบิกบานมาอยู่วัดหลายวันแล้ว ได้ซึ้งแผ่งพระธรรมแล้วจะได้เป็นนางฟ้าจะได้เป็นเทพบุตรกัน อย่าได้ไป จองล้างจองผลาญอาฆาตพยาบาทกันเลยเอาบุญหลวงพ่อไป ที่มืดบอดในจิตใจให้สว่างไสว ที่โกรธที่แค้นให้กลายเป็นร่มเย็น ให้กลายเป็นความผาสุก ให้กลายเป็นผู้ที่มีสติมีปัญญามีบุญบารมี ไม่โกรธไม่แค้นแล้ว ยกโทษอโหสิกรรมถวายพระพุทธเจ้าไป จะได้เป็นลูกพระพุทธเจ้าจะได้ขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์กับเขา อย่าได้โกรธแค้นอาฆาตพยาบาททำร้ายทำลายกันเลยเรื่องมันผ่านมาแล้ว ให้หมดสิ้นคำสาปคำแช่ง ให้หมดสิ้นคำอธิษฐาน ความโกรธความแค้นให้มาลายหายไปอย่าให้เผาเขาเผาเรา อย่าได้ ทำร้ายทำลายตัวเองเลย เกิดสติเกิดปัญญาเกิดจิตอันเป็นกุศล ชนะความโกรธคือผู้ยิ่งใหญ่
ใส่ห่วงนี้
ชนะความแค้นคือผู้ที่
ใส่ห่วงเยอะมันก็มากองอยู่
มีบุญบารมี
ตรงกลางเลยค่ะ
จะได้ไปพบกับ
จ้ะ
พระพุทธเจ้า จะได้ไปพบกับเหล่าเทพเทวดา จะได้เปลี่ยนสถานะอย่าไปอยู่อย่าไป
ค่ะเอาชนกันเลยค่ะ
กีดกันอย่าไปกลั่นแกล้งเลย ใครทำอะไรไว้ก็ขอให้ยุติลงเราไม่มีเวรมีกรรมกับใครแล้ว
อ๋อเขาว่าอยู่วันนั้นเห็น
คือผู้ประเสริฐ
หากันวันนี้มา
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน ว่าข้าพเจ้าโกรธแค้นมาข้ามภพข้ามชาติแล้ว ข้าพเจ้าทรมาน มากมายมหาศาล บัดนี้พระธรรมของพระพุทธเจ้าได้ทำให้ข้าพเจ้ารู้ซึ้งแล้วว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนข้าพเจ้าไม่ขอสร้างกรรมที่ทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนอีกแล้วขอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอถวายแล้วขอให้หมดเวรหมดกรรมชาติหน้าชั้นใด ก็ขอให้ได้ มีแต่ความสุขความเจริญมีสติมีปัญญามีบุญมีบารมี มีธรรมะเข้าอยู่ในใจสว่างไสวอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้อยู่ในสถานะของเทพของเทวดาของผู้มีบุญบารมีด้วยเถิด
หลวงพ่อเจ้าค่ะ
หลวงพ่อเจ้าขา
จ้าว่ามาเลยลูกเอ๋ยเธอก็เลยจะเป็นเทวดาแล้ว เธอจะไปเสียใจทำไม ความโกรธความแค้นน่ะมันขังเธอไว้ ความทรมานทั้งคู่เนี่ยเขาทำเลวเขาทำชั่วเขาก็ต้องได้รับกรรมเอง เราไม่ต้องไปทำกับเขา เราไม่ต้องมีส่วนแห่งการสร้างกรรม ยกจิตเราให้เป็นเทพธิดาเป็นเทพบุตรเป็นเทวดา ตามนี้เธอจะได้หลุดพ้นแล้ว พุทธังสลายธัมมังสลายสังฆังสลายเธอจงเป็นสุข เธอจงพ้นจากทุกข์ คำสาปแช่งให้สลายหายไปเธออภัยแล้วเธอถวายพระพุทธเจ้าแล้วเธอจะเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้ว หมดเวรหมดกรรมแล้วเอาบุญของหลวงพ่อไป ให้เธอมีส่วนแห่งบุญแห่งบารมีแห่งการบำเพ็ญเพียร ให้เธอเจริญก้าวหน้ามีความผาสุก อนุโมทนากับเธอด้วยเทวดาทั้งหลายประทานพรด้วย ให้วิญญาณนี้ได้เป็นวิญญาณอันประเสริฐ ชนะความโกรธแล้ว ชนะความอาฆาตพยาบาทแล้ว ขอให้ พ้นจากทุกข์แล้วตลอดไป ผ่องใสเบิกบาน พุทธังสลายธัมมังสลายสังฆังสลายคำสาปใดๆคำแช่งใดๆให้สลายหายไปจบสิ้นบัดนี้
อืม
อีกคนหนึ่งแหละ
อ้าว ตกลงอภัยหรือยัง
อืม
คนนี้ไม่เอา
ด้วยเหตุผลอะไรต้องให้เขาทำอะไรจ๊ะ
อืม
ต้องให้เขาทำอะไร ต้องให้เขาทำอะไรจ๊ะบอกมา หืม ต้องการจะจัดการเขาเหรอด้วยเหตุผลอะไรเขาทำอะไรเราเจ็บแสบมากมายขนาดไหน
อืม มันฆ่ากู
อ๋อมันฆ่ากี่ครั้ง ชาติเดียวเปล่าหรือหลายชาติ
หลายชาติ
อ๋อหลายชาติ
มันฆ่ากู
อ๋อด้วยเหตุผลว่าเป็นศัตรูหรือว่าเป็นทหาร
สโต
เป็นศัตรู
อืม
ต่างชาติหรือเปล่าหรือว่าชาติเดียวกัน
อืม
ชาติเดียวกัน
อืม
เรียกว่าเขม่นกัน
อืม
ทำร้ายกันแข่งกันมา
อืม อืม
แล้วเคยฆ่าเข้ามาบ้างหรือเปล่าพูดความจริง พูดความจริง นิดหน่อย
อืม
อ่าเห็นไหม บอกแล้ว นี่เขาเรียกว่าเวรกรรม ทำเขาไว้เขาก็ทำเราแล้วเราก็ทำเขาอีกเขาก็ทำเราอีก ไม่จบไม่สิ้น และตกลงเราจะอยู่กับความทุกข์หรืออยู่กับความสุข เราจะอยู่กับอะไรอยู่กับการอาฆาตพยาบาทหรือเราจะไปเป็นเทพบุตรเทพธิดาเทพเป็นเทวดาชั้นสูง ตั้งจิตตั้งใจแล้วลึกถึงพระพุทธเจ้าจะได้ไปเป็นเทวดา อย่าไปเป็นดวงวิญญาณตกต่ำเลยเดี๋ยวก็ไปเจอกันในนรกอีก ทั้งคู่ก็ไปอยู่ในกระทะทองแดงด้วยกันอีกอยู่ในกรงเดียวกันอีก เดี๋ยวพวกยมพบาลเขาก็เอาหลาวเอาเหล็กทิ่มแทงทั้งคู่ มัดกันไว้อีก จะไปเดือดร้อนกันทั้งคู่ อืม นี่เตือนด้วยความหวังดี ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย แต่ให้คิดถึงตัวเองด้วย เดี๋ยวก็ต้องเอาภาพโชว์หน่อยเว้ยเดี๋ยวมันไม่ได้ใช้ภาพมานานแล้ว เดี๋ยวไม่ศักดิ์สิทธิ์ ดูดูหน่อยดูหน่อย ดูจะดูจะได้เกิดสติเกิดปัญญา เนี่ยไอ้พวกที่อาฆาตพยาบาท ไอ้พวกที่แบบว่า ลุยกันมา แล้วเก่งด้วยกันทั้งคู่ สุดท้าย ไปเจอของจริง ของจริงนี่เขาจัดการคู่นะเขาไม่จัดการเดี่ยว นี่ไง โปรดทราบ พวกคุณทั้งสอง จะไปเจอ กับผู้ยิ่งใหญ่ อืม นี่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 ดูดูปู่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
นรกไง พวกวิญญาณจะถูกกลับไปจับไปอยู่ในนรกก่อน นี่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 ตีกันไงตีกันก็ไปนอนด้วยกัน ท้าทายจะโดนหนักหลายเท่าเออ ถ้าสำนึกก็ได้หมดเวรหมดกรรม นี่นี่พวกที่เข่นฆ่ากันไว้ ทั้งคู่ พวกที่โหดร้ายเก่งกาจส่วนใหญ่ลงไปก็จะกลายเป็น ถูกต้ม กลายเป็นถูกขึงเนี่ย นี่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  ถูกมัดด้วยโซ่ แล้วก็จนถูกจองจำไว้เป็นเวลา หลายแสนหลายล้านปีเลย พวกปากดีเนี่ยดึงลิ้น แล้วไปนี่ไม่มีเสียงนะ ไปนี่ไม่มีเสียงนะนี่ดูตัวขนาดนี้
ไม่ดู
จำไว้ก่อนจะได้เห็นภาพว่าอ๋อเคยเห็นแล้ว
หืม
จะได้ไม่ต้องอะไรวะ ไม่ต้องฝึกงาน ประจำการได้เลย
หืม ไม่ดู
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ตายไปเหมือนกันไอ้เนี่ย บอกมันว่าอย่านะมึงไอ้เบิร์ดมึงตายไปแล้วมึงเสร็จนะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับตายเลยไอ้เบิร์ดตายแล้ว บอกผมต้องไปแล้วไปไหนอ่ะเขามาลากตัวผมไปแล้ว ผมเขามาลากผมไปลงนรกแล้ว
แรก
ผมฆ่าสัตว์ไว้เยอะ ไอ้เบิร์ด เนี่ยลูกศิษย์นี่เรา เบิร์ดมึงตายแน่นอนนะเข้ามึงลงนรกแน่นอนนะมึงยังไม่เลิกอีก ครับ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  ตายเลย ปีเดียว ไปอยู่นี่เลย ให้เวลามาคุยสองนาทีผมต้องไปแล้วผมไม่ได้แล้วเขามาลากคอผมแล้ว เขามาลากคอผมแล้ว เตือนไว้ด้วยความหวังดี ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเชิญไปฆ่ากัน หากว่าไม่สนใจในคำพูด แต่ว่า แต่ว่าจะโดนเป็นสองเท่า
อืม
เรียบร้อย เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจจะได้ไปเป็นเทพบุตรเทพ เทวดาข้างบนนั่นแหละ อ้าว หน้าการนี้เขาบวชให้อยู่ป่ะเนี่ย เขาบวชให้วิญญาณนี้ป่ะ
ๆไม่
แค่
เขาบวชให้อยู่ไง
คน
เขาตามสัญญาตกลง
แรงสาปแช่ง
ไม่ได้บวกให้วิญญาณนี้ให้ให้กับพวกแรงสาปแช่งพวก
อันนี้ คนละอย่างครับ
ก็แรงสับแช่งก็คนนี้ไง
เจ้ากรรมนายเวร
อันนี้เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
อ๋อเจ้ากรรมนายเวรเหรอ
คำสาปแช่ง
เขาดีกะเขาคนนี้ป่ะ ก็รายการนี้ไง
อันนี้มันฆ่ากู
กับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
คนละรายการเหรอ
คนละรายการ
ไม่รู้
อ่างี้เดี๋ยวให้เขาจ่ายให้อีกทีหนึ่ง อ่าโอเคบอกรายการมาเดี๋ยวเขาก็จ่าย เราจะได้บุญเยอะๆได้ไปเกิด จะได้
หืม
อันที่หนึ่งเขาทำพิธีขอขมากรรม เดี๋ยวไปเอาใบสีมาขอขมากรรมสำนึกผิดแล้ว แล้วก็ขอชดใช้ ขอโทษขอชดใช้เอาอาหารการ
ให้อภัยมัน
อาหารการกินให้ เออ
ให้อภัยมัน
ใจเย็นๆ
หืม
อาหารการกินแล้วถ้ามันทำผิดเดี๋ยวมันไปตกนรกเองเราไม่ต้องไปกับมัน ให้มันไปของมันคนเดียว ถ้าเราไปทำมันเดี๋ยวเราก็ไปกับคู่กับมันอีก เราบอกว่าเราตัดแล้วขอให้ จักรวาลจัดการมัน อาญาสิทธิ์ของจักรวาลต้องลงโทษคนทำผิด เราจะได้ไม่ต้องเกี่ยวข้องไง
เพลงนี้นะ
เราปล่อยให้
อยู่นี่
ทีมงานของปู่พญายมราชจัดการ อ้าวชื่ออะไรบอกมาเลย ต้องการกี่วันบอกมาเลยอ้าว มันจะได้จัดการได้
เขาได้ทำให้ บอกหลวงพ่อไป
แล้วนี่คนละรายการกันเหรอที่สาปแช่งอ่ะ
ครับผม
รายการครับ
คนละรายการ
คนละรายการกันอ๋อ อันนี้
เจ้ากรรม เจ้ากรรมนายเวรคนแล้วก็สาปแช่งเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่คน
และนี่คือที่ถูกฆ่า
อ่าที่ฆ่าเขา
เรียกว่ามามาส่งบิน
ครับผม
มาวางบินใหม่
มันอันเดียวกันนั่นแหละแต่มันไม่เอ่ยชื่อกู
อ่าชื่อบอกมาเลยชื่ออะไรบอก
เออมันอันเดียวกันมันมาบอกชื่อกูนี่ กูไม่ได้ชื่อกูอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
เออ
ก็บอกชื่อมาสิ
อ่าชื่ออะไรบอกมา
แล้วกูจะได้ไงวะ
ใช่ถูกต้อง
เออมันไม่บอกชื่อกูนี่
ใช่ใช่ใช่
ชื่ออะไรเดี๋ยวจดให้
บอกมาเลยชื่ออะไร
ชื่ออะไร เดี๋ยวจดให้
เขาจะได้จัดได้ถูก บอกชื่อมาเลย จำได้ไหมชื่อตัวเอง
อืม
เอาตั้งให้เลยพี่ยิ่งใหญ่ ใส่ไปเลยโอเคชื่อนี้
อืม
เอาไม่เอาเหรอ เอาชื่ออะไรพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ โอเคเปล่าฟังดูเท่เปล่า
ศักดิ์ศรี
พี่ศักดิ์ไง โอเคเปล่า
อืม
ไม่เอา
พี่เก่งพี่เก่ง ตกลง
อืม
อะไรพี่อะไรดี
งั้นเอาบอกมา
พี่บุญพี่บุญเอาไหม ดูดีหน่อย
บุญมี
เอาชื่ออะไรบอกมาเลย
บอกมาเดี๋ยวหลวงพ่อได้ตั้งให้
เดี๋ยวพ่อตั้งให้ก็ได้วะ เอาพี่เกียรติพี่เกียรติเอาตามนี้
เออสมเกียรติกูหน่อยเว้ย
อะไรนะ
เออ
เกียรติ
สมเกียรติกูหน่อย
ไอ้นะสมเกียรติหน่อย
สมเกียรติหน่อย
เออ
สมเกียรติ
ใช่
อ้าว
เออ
พี่สมเกียรติ
กูชอบชื่อนี้
อ่าโอเค
เออ
พี่สมเกียรติอ่าโอเค
อืม
อุทิศผลบุญให้
สมเกียรตินะเว้ย
สมเกียรติ
อันนี้ไงสมเกียรติเนี่ย
เออ
เกียรติยศด้วยนั่นเออ
เออ ชื่อกูเลย
อ่าสมเกียรติอ่าใช้ได้
อืม ไม่มีนามสกุลให้กูเหรอ
เอาแล้วน้ำมนต์คุณอะไรเอาน้ำคุณอะไร
นามสกุล
ศักดิ์ศรี ใส่ไปเลยกูแต่งให้เอง
เออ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 ดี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 กูชอบกูชอบอืมอืมอืมกูชอบ
เออเธอไม่ต้องเป็นไรเออ โอเค สมเกียรติศักดิ์ศรี
อืมกูชอบกูชอบกูชอบมากเลย
อ่าดีมาก
อืมอืมอืมกูชอบ
เนี่ยดีมากดีมากคนเราต้องมีเกียรติก็มีศักดิ์ศรีใช่ไหม
ใช่สิเออ
ถูกต้อง อ่าดี
อืม อืมสมฐานะกู
เรียบร้อย
เอ
แล้วยังค้างอยู่กี่วันเนี่ย
อ มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
ใคร
กูใหญ่มาจากไหนมึงรู้ไหม
อ่าบอกมาเลย
<laughs>
บอกมาเลยพี่สมเกียรติ
อืม
พี่สมเกียรติศักดิ์ศรีบอกมาเลย
อืม
อ่าบอกมาเลยเขาจะได้รู้เลย
เฮ้อ
ใหญ่มาจากไหนอ่ะ
เฮ้อ กูใหญ่คับฟ้าเลยเว้ย
อ่ะใหญ่คับฟ้าอ้าว
เออ
วงเล็บไว้ว่า พี่สมเกียรติศักดิ์ศรีใหญ่คับฟ้าอ่า
อื ม
เอาให้มันครบไปเลย
แน่นอนแน่นอนของกูแหละของกูแหละ
อ่า โอเคโอเค
ใหญ่คับฟ้าของกูเลย
ดีมากดีมาก อ้าว
ถูกใจกูว่ะ
ต่อไปคือเขาจ่ายครบไปยังเนี่ย
ยังเล
เพิ่งเริ่มบวชนะคะ
ยกูได้อาทิตย์เดียวเว้ย
เพิ่งมาวันนี้เหรอ
อาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียว
โอ้โห
อาทิตย์เดียวเองกูยังไม่ได้อะไรเลย
โอ้โห เขาจะไม่ได้เลยเลย
มันให้แต่คนอื่น
อ่าโอเคโอเค
เออชื่อกูมันไม่ให้สักทีเลย
อ้าวต่อไปนี้ให้พี่สมเกียรติก่อนเพื่อน
กูอยาก กินอะไรเหรอ
นามสกุลศักดิ์ศรีวงเล็บใหญ่คับฟ้าเออ
อืมน่ากูถูกใจว่ะ
โอเคโอเคตามนี้ อาหารการกินได้ครบหรือยัง
กูถูกใจมากเลยกูถูกใจมาก
ดีมากดีมาก
โอ้ ยสะใจกูเว้ย
อาหารการกินเขาให้ยังเขาตกลงกันไว้ยัง
ยังครับ
เฮ้ยกูยังไม่ได้กินอะไรเลย
อ้าวกินอะไรบอกมาเลย ข้าวผัด
อุ้ยกูไม่กินของเด็กๆ
ไก่ย่าง หมูย่าง
อืม ไก่ย่างกูก็ไม่กิน
ส้มตำ
ลาบหมู
อ้าวหมูทอดหมูทอด
บ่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 อยากเด้อบ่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 อยากบ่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 อยากพิซซ่ากับบ่แม่นกูบ่แม่นคนฝรั่งเด้อกูคนลาวเด้
บอบอ บอยาก
กินอะไร
อ
ลาว
กินลาว
เออแม่นเด้อ
คนลาว
ลาบลาบ
เออกูคนลาวเด้อ
ลาบ ลาบเอา
เออสกเหล็กเว้ยเออเพิ่นนี่เว้าถูกใจกูคักเว้ยไอ้นี่
สกเด็ก อ่าอ่า
ของดิบเหรอ
เออสกเหล็กอีหลีกูมักคักกูมักคัก
สกสุกสกสุกสกสุก
เออกูมักคัก
เอาสุกนะ
สกสุก
อู้สุกกูบ่อยาก
นั่นเห็นไหม
อ่าสกสุกอะดีแล้ว
กูอยากดีป่ะ
มันไม่มีขาย
มันไม่มีขาย
โอ้ยมันต้องไปหามาให้กูตี กูบ่ให้มันกูกูขามันตายแท้
อ่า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 
กูขามันตายแท้กูไม่ได้กินน่ะ กูขามันนี่ลีโลด
เอาซก มันมีขายเหรอไม่มีซก
มี
อ่ามีก็ซื้อไปให้เลย
กูต้องได้กิน
อ่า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 
เออ ข้าวเหนียวพร้อมเด้อ
ข้าวเหนียว
กูไม่ได้กินข้าวเหนียวบ่ได้เด้
หนึ่งติ๊บหนึ่งติ๊บ
เออแน่กูค่อยสิอิ่ม
อ่าหนึ่งติ๊บ อ่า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 
เออแม่นอีหลีว่ะ
อ่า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 โอเค
อืมอ้าวกูถูกใจ ของหวานกูบ่มีบ่
อ่าของก่อนมีกิน ตามนี้
กินกูอยาก
เอาอยากอะไร
กล้วยทอดกูอยาก
เอากล้วยทอดเอากล้วยทอดจัดไป
เออกูอยากกล้วยทอดอยากคักแท้กูอยากคักหลายเด้อนี่เด้อ
อ่าดีมากดีมากบอกไป
เอ อซื้อก็ถือใจกูนี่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 
สมเกียรติศักดิ์ศรี
ใจคัก
ใหญ่คับฟ้า <laughs> ใช้ได้ใช้ได้
โอ้ยกูสะใจอีหลีเว้ย
เออดีมากดีมาก
เออตั้งสี่แม่กูควรสิปล่อยชีวิตมันแต่กูขามันตายอีหลีโลดเอียเนี่ยกูบ่ยอมแท้ๆกูขามันตายคัก
อ่านี่เขาเขาตกลงกันกี่วันเนี่ย อ่าเงี้ย เขาบวชให้สิบห้าวัน
ๆฮะเพิ่มอีกอ่ะ
ตาม เอา เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้ ย ซ้ำเก้าแล้วเก้าสิมือแม่
เก้าสิบวัน
สิบวันนะคะ
เท่าเก่า
เออ สิบวกเพิ่มเฮ็ดหยัง
อ่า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 
กูจะได้ไปเกิดเป็นบ่บวกเพิ่มแม่
อ่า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 เก้าสิบวันเก้าสิบวัน
โอ้ย เออ
ตามใจพี่สมเกียรติอ่า ขอโทษ
กูม่วนคักมือนี่กูม่วนคักกูได้เว้ากับเพิ่นนี่กูม่วนคักมือนี่เอ
อ่าอ่าอ่า อ่าเดเดเด้
ย เอ้ยกูดีใจหลายเด้อหลวงพ่อเอ้
เออเออเออจะได้ไปสวรรค์แล้วอ่าอ่า
ยขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อ้าวปล่อยสัตว์ปล่อยสัตว์
ขอบคุณหลายๆหืม
ปล่อยบ่สัตว์อ่ะเฮ็ดบุญ
ปล่อยอะไร กบหอยปูปลา
ปล่อย
ปล่อยอ่ะ ปล่อยไปกบห้าตัวแล้วกัน
อืมกูบ่อยากปล่อยกบ
เยอะไปเปล่า
กูบ่อยากปล่อยกบ
ปล่อยหอยบ่
ไม่อยากปล่อยกบค่ะ
ปล่อยหอย
ไม่ปล่อยกบปล่อยเต่าหนึ่งตัว
อืม
ปล่อยหยัง
ปลาไหล
ปล่อยปลาดีกว่าปลาไหลปลา
กูอยากปล่อยเก่ง
บ่มี
อืมสมาสิบ่มีกู
มันบ่มีมันเป็นสัตว์สงวน
ไม่ได้เดี๋ยวโดนตำรวจจับ
อืม เก่งซื่อๆสมาสิตำรวจจับวะ
อ้าวเขาเขาเป็นสัตว์สงวนเขาไม่ให้ปล่อยหาซื้อก็ไม่ได้หรอกตอนนี้
เอา เป็นสัตว์สงวน ปล่อยได้ก็คือเต่ากบ หอย
อันนี้สมัยใหม่แล้วไม่มี
ปลา
อ่าปล่อยปลาแล้วกัน
สมัยใหม่ไม่มีเก้ง
ปล่อยปลาเป็นสิริมงคล
ปล่อยหอยขมหน่อยจะได้พวกขมคืน
แล้วก็ปล่อย
ปล่อยหอยขม หาโลเนาะ
อ่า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 ตามนี้
เออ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 
สังฆทานให้พี่สมเกียรติเขาหน่อย หนึ่งชุด
อืม
เสื้อผ้าเอาไหม
เอาต
เอาเสื้อผ้าหนึ่งชุด
ิ
อ่าเรียบร้อย
ชุดขาวหรือเปล่า
เดี๋ยวมันจัดให้เลยเก้าสิบวัน
อืมอยากได้ชุดขาวกูอยากได้ชุดขาวกูอยากบวช
ขาว
ชุดขาวสองชุดเนาะ
เออพอได้เปลี่ยนกันกูสิอยากได้ชุดขาวสองชุด
อ่าโอเคชุดขาวสองชุด อ่าใช้ได้
สิเฮ็ดให้กูมื้อใดบาดนี้
เดี๋ยวบอกร่างให้ ให้ไวที่สุดเลย
เออดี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 
อ่าพี่สมเกียรติจะเป็นเป็นเทวดาแล้ว
อืม เอ้
เออดีแล้ว
ย
เรียบร้อยเอาเอาบุญหลวงพ่อไปขอให้มีความสุขความเจริญเทวดาคุ้มครองด้วยให้ได้เป็นเทพยิ่งใหญ่คับฟ้าสาธุ ได้ได้เรียบร้อย
อืม
อ่าบวชเก้าสิบวันไป
มันบ่ไปหลวงพ่อ
อะไรนะ
มันบ่ไป
มันไม่ไปค่ะ
มันบ่ไปครับ
อ่าไม่เป็นไรเอาจบรายการไปตามนี้แล้วกัน
ครับ
เรียบร้อย
มันถาเอาบุญก่อนมันค่อยสิไป
ถ้าเอาบุญก่อนค่ะ
ก็เจ้าก็เฮ็ดให้เขาไปครบแล้วเดี๋ยวเขาก็ไป
เดี๋ยวเขาจะไปจุดธูปเริ่มสตาร์ทเลย
เออ เออ
ตามนี้เป็นสัญญา
เออตอนนี้กูบ่ไปกูสิอยู่กับมัน
อ่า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 ไปจุดธูปสตาร์ท
นี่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 กูอยู่ในท้องมันนี่นี่นี่
เข้าใจแล้วเดี๋ยวเขาก็บวชบวชไปเดี๋ยวก็ได้บุญได้เปลี่ยนกุศลเดี๋ยวก็กลายเป็น
อืม อืม
เทพบุตรเป็นเทวดาเป็นพระเอง
นี่กูอยู่ในนี่กูอยู่ในนี่กูจะหนีมึงหูบ่
อ่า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 ดีละดีละ
อืม
ตามนี้
อื
ไปได้แล้วเขาจะมีงานอีกอื่นอีกไปได้พี่สมเกียรติศักดิ์ศรีใหญ่คับฟ้า
ม
<laughs> ตมเต็มยศเลย สาธุ
เออสาธุขอขมาค่ะหลวงพ่อ
เรียบร้อย ไปได้
สาธุสาธุเจ้า โอ้
อ้าวรายต่อไป